แกะกล่อง iPhone 13 สีแดงสีใหม่นะครับผมพร้อมเทียบกับสีแดงรุ่นเก่าๆสีไหนจะสวยกว่ากันนะครับผมพร้อมถ้าจะติดฟิล์มให้น้องเนี่ยจะต้องติดเป็นแบบไหนดีนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยนโฉม iPhone 13 สีแดงแรงฤทธิ์นะครับผมมาเหตุผลที่เลือกมาเป็นสีแดงนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่คลิปที่ไปจับ iPhone 13 ของจริงทุกสีที่ช็อปสตูดิโอ7มานะครับผมก็ตอนนั้นน่ะก็ไปตอนแรกก็เล็งๆเลยว่าสีชมพูดีไหมนะเพราะสีชมพูมันสีใหม่นะแต่พอไปเจอจริงๆปุ๊บ มันดูออก ชมพูบางๆไปแล้วก็รู้สึกว่ามีในหลากหลายช่องเนี่ยเอาสีชมพูมารีวิวกันซะเยอะแล้วนะครับผมแล้วตอนนั้นเนี่ยไปถูกโฉลกกับสีแดงพอดีรู้สึกว่าสีแดงปีนี้เนี่ยมันมีความเข้มมันมีความขรึมขึ้นมาจากตัวของ iPhone 12 ในปีที่แล้วนะครับผมเลยเลือกมาเป็นสีแดงนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูน้องๆอะไรยังไงเดี๋ยวลึกๆเข้าไปไปดูในตัวกล่องก่อนแล้วกันนะครับอย่างแรกที่ ใน iPhone 13 นะครับผมรอบนี้ก็คือจะไม่มีตัวของซีลหุ้มพลาสติกมาให้เหมือนกับตัวของ iPhone 12 แล้วนะครับผมการดึงนะฮะดึงสลักก็จะกลายเป็น ดึงสลักด้านหลังนี่ชวบดึงออกมาชวบนะครับผมเพื่อเช็คได้ว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องมือหนึ่งเครื่องไหนแกะมาหรือยังเครื่องไหนยังไม่ได้แกะนะครับผมจะเช็คได้จากตรงของสลักกระดาษตรงนี้นะครับ แล้วพอมาในกล่องของ iPhone 13 สีแดงนะครับอันนี้มันบางเบี้ยวแล้วก็เจอกับตัวของคู่มือนะแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นสีแดงนะครับผมเขาก็จะได้ตัวของอะไรที่มันเป็นสีแดงขึ้นมาเนี่ย นะ ป๊าบ กระดาษคำว่า product red ซึ่งจริงๆสีแดงตรงนี้นะครับผม เป็นสีเดียวที่ชื่อว่า product red นะครับเพราะว่าเขาจะนำเงินส่วนหนึ่งนะครับที่ได้จากตัวของ iPhone สีแดงตรงนี้นะครับผมนำไปบริจาคให้กับโครงการ HIV นะครับผมหรือว่าโรคเอดส์แล้วก็มีช่วงที่ผ่านมาเหมือนเขาจะเอาไปช่วยในเรื่องของโควิดด้วยเหมือนกันนะครับผมมันก็เลยจะได้เป็นกระดาษพิเศษสีแดง Product Red ตรงนี้ขึ้นมานะครับผมที่สีอื่นจะไม่มี และอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ในกล่องนั่นก็คือตัวของสายชาร์จนะครับผมที่เป็นแบบ USB-C to Lightning ที่ให้มาและก็แน่นอนไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรนะก็ในกล่องก็มีแค่นี้นะครับซึ่งในส่วนของสีแดงใน iPhone 13 รอบนี้นะครับจากที่บอกเหตุผลไปคือมันกลายมาเป็นสีแดงที่มันดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้รู้สึกโดนใจเลยเลือกสีแดงมานะครับแต่ถ้าเอาน้อง iPhone 13 สีแดงตรงนี้เนี่ยเอาไปเทียบกับรุ่นก่อนๆล่ะ สีแดงตรงนี้เนี่ยในรุ่นไหนมันจะสวยกว่ากันล่ะ นะครับผมให้ดูชัดๆสีแดงของ iPhone 13 นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้จะดูมีความแบบเข้มๆออกดูเป็นสีแบบสีเลือดเลือดที่เป็นแบบเลือดดีอ่ะ <laughs> เลือดดียังไงดีอ่ะนั่นมันจะเป็นแบบเข้มๆแบบสีเลือดเลือดอ่ะ
เลือดดี
ใช่ไหม
แล้วเลือดไม่ดีเป็นไงคะ
เลือดไม่ดีมันจะเป็นแบบมันจะดำๆหน่อย น่าจะเดี๋ยวถ้าอยากจะรู้ว่าเลือดไม่ดีเป็นยังไงเดี๋ยวกรีดเลือดออกมาแทนฮะ ก็กรีดเลือดออกมา ตลกไปพามมาเดี๋ยวจะลองเอามาเทียบกับสีแดงรุ่นอื่นซึ่งทางอาตี๋รีวิวเนี่ยมีอยู่2รุ่นด้วยกันนะครับผมก็คือตัวของ iPhone XR กับ iPhone SE ปี 2020 นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกับตัวของ iPhone SE ปี 2020 กันก่อนแล้วกันชวบนี่13 นะ SE ปี 2020 ใน iPhone SE ปี 2020 นะครับผมจะเห็นได้ว่ามีความสว่างกว่าสีสว่างกว่าสีสดกว่าฝั่ง 13 อ่ะจะดูเข้มอันนี้จะออกสว่างแล้วก็ออกจะส้มๆสักนิดหนึ่งไหมไม่แน่ใจ ประมาณนั้นก็จะดูมีความอันนี้จะเข้มกว่านะ13 ก็จะดูความเข้มกว่า SE 2020 ก็จะดูแบบ สว่างกว่านะครับ ก็แล้วแต่ใครทีมไหนนะฮะถ้าเป็นสีแดงสีนี้นะใครเป็นทีมไหนก็เลือกเอาเองแล้วกันนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ iPhone XR จริงๆเป็น iPhone ที่เป็นหน้าจอเต็มแบบหลากสีครั้งแรกด้วยนะครับแล้วก็มีสีแดงโผล่เข้ามานะเป็นแบบหน้าจอเต็มครั้งแรกซึ่งพอเอามาสีมา ชนกัน ที่ดึงกลายเป็นว่ามีความเกือบๆจะใกล้เคียงกันในฝั่ง iPhone XR กลายเป็นดูเข้มไปเลยนะกลายเป็นดูโทนเข้ม13 ก็กลายเป็นออกโทนส้มนิดหน่อย <laughs> ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมมีความอยู่ระหว่างตัว XR กับตัวของ <laughs> SE <laughs> มี2มือจับไม่หมดก็ประมาณนี้ลองเทียบกันให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะขึ้น insert มาให้ดูแล้วกันว่าถ้า3สีเรียงกันอะแล้วมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ถือไม่หมดจริงๆและนอกจากเรื่องของสีนะครับผมเรามาดูกันที่หน้าจอกันบ้างซึ่งหน้าจอของ iPhone 13 ในรอบนี้เนี่ยก็ยังคงใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับตัวของฝั่ง iPhone 12 ก็คือตัวของ Ceramic Shield นะครับที่มีความเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ใดๆแล้วนะครับถึงมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนอ่ะในใจเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องติดฟิล์มอยู่ดีนะ <laughs> ซึ่งอันนี้อยากจะย้ำเลยนะครับผมเพราะว่าฟิล์มของทาง iPhone 12 เนี่ยไม่สามารถใช้ร่วมกันกับฟิล์มของ iPhone 13 ได้นะครับผมเพราะว่าในรอบนี้นะครับหน้าจอของ iPhone 13 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาคือการขยับนะครับผมตัวของรูลำโพงสนทนานะครับนี่ขึ้นมาชิดขอบมากยิ่งขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้นะครับผมทำให้ฟิล์มของทั้ง2รุ่น 12 กับ 13 ใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับผมซึ่งหน้าตาของฟิล์ม iPhone 13 นี่ก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับดูจาก packaging ของเขานี่ packaging ตัวนี้เผลอๆนะ ดูดิ สวยกว่าแบบบางทีสวยกว่าตัวของ packaging เคสบางยี่ห้อด้วยซ้ำไป นะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะแบบว่า เอ๊ะฉันก็มี iPhone 13 นะครับผมอยากจะติดฟิล์มแหละ จริงๆก็อยากจะติดฟิล์มแหละ แต่ไม่รู้จะติดฟิล์มแบบไหนดี เพราะว่ามีฟิล์มให้เลือกเยอะเหลือเกินนะครับผม ซึ่งที่ตี๋ ice ถืออยู่นะครับผมก็จะมีอยู่ 4 แบบหลักๆ แหละที่น่าจะเจอกันในท้องตลาด แต่ยี่ห้อที่ตี๋ ice เอามาตรงนี้นะครับผมคือยี่ห้อ Amazing Thing ซึ่ง packaging ก็จะดูสวยเด่นเป็นสง่าแบบนี้นะครับมา packaging สวยขนาดนี้เนี่ยใครอยากดูข้างในบ้างว่าแบบเฮ้ยเขาจะออกแบบดูดีเหมือนข้างนอกหรือเปล่าแล้วแบบฟิล์มแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยมันดีแตกต่างกันยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ตัวไหนดีนะไปกันที่ตัวนี้ก่อน นั่นก็คือตัวของ Supreme Pure Glass นะครับและเดี๋ยวจะแกะมาดูข้างใน ไหนขอดูข้างในหน่อยสิ packaging ดูดีขนาดนี้นะครับแกะออกมานะครับผมก็จะเจอกับแพ็กเกจเหมือนใส่ซองที่มีพร้อมกับสโลแกนของเขานะครับผมนี่สีดำดูพรีเมียมด้วยนะเอ้ย นี่แกะออกมาอุ้ย อุ้ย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 ไอ อันนี้น่าจะเป็นตัวของ ซองใส่ฟิล์มแหละ อันนี้นะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นตัวของแผ่นไว้สำหรับเอาฝุ่นออกนะครับผมแบบแปะปุ๊บออกมาทั้งกระจกเลย
แผ่นใหญ่สะใจสุดๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องมานั่งแบบ
แต่
จิ้ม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 นะนี่แปะปุ๊บดึงทั้งกระจกหน้าจอได้เลยนะครับผมส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวของฟิล์มนะครับซึ่งตัวนี้มันก็คือจะเป็นกระจกแบบใสทั้งแผ่นเลยนะครับปกติถ้าเราดูในฟิล์มทั่วๆไปก็จะเห็นพวกที่มันเป็นแบบขอบสีดำแต่ตัวนี้เนี่ยขาวล้วนเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวของทำความสะอาดผ้าอะไรต่างๆนะแต่อันนี้แอบเห็นว่าเขามีตัวนี้มาให้ด้วยซึ่งเหมือนจะเป็นจุดเด่นของแบรนด์นี้นะครับผมเขาบอกว่าสามารถให้ใครติดก็ได้
นิดเดียวนะ
เพราะว่าเขามีตัวนี้มาให้นะครับ
คืออะไรอ่ะ
มันเหมือนจะเป็นตัวของบล็อกนะครับผมให้เราวางไว้กับตัวของเครื่องแล้วก็เอาฟิล์มเนี่ยวางทับปุ๊บ ติดได้เลย
พรีเมียม
อันนี้เชื่อว่าใครที่มีข้ออ้างว่าติดฟิล์มไม่เป็นเนี่ยซื้อของ Amazing Thing ไปนะครับผมน่าติดเป็นทุกคนแน่นอนเดี๋ยวยังไงค่อยมาลองติดให้ดูแล้วกันเดี๋ยวค่อยๆแบบดูในทุกๆฟิล์มให้ครบก่อนแล้วกันเนาะซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับผมเขาบอกว่าราคาเบาแล้วก็คุณภาพแบบระดับ World Class นะซึ่งจุดเด่นของตัว Supreme Pure ตัวนี้นะครับผม Pure Glass นะจะเป็นกระจกแบบ 2.5D นะครับผมที่ผลิตจากกระจกพรีเมียมนะครับผมพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Radic Glass นะครับผมแล้วก็มีการใช้กาวเนี่ยอย่างดีนะครับผมจากประเทศ Korea และเขาก็บอกอีกนะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับใช้กับเคสได้ทุกรุ่นนะครับผมไม่โดนเคสดันฟิล์มด้วยนะและเขาบอกว่าเป็นราคาที่เบาแล้วก็คุณภาพระดับโลก โดยราคาตรงนี้นะครับผมของตัว Supreme Pure Glass ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 190 บาทนะครับผมอันนี้ถ้าใครแบบชอบขอบแบบเคลียร์ๆใสๆนะก็อาจจะมองเป็นตัวของ Supreme Pure Glass ตัวนี้นะครับและตัวถัดมานะครับผมเป็นตัวของ Supreme นะครับ Full Glass นะอันนี้ด้านหน้ากล่องนะครับเขาเขียนเป็น 2.75D อันนี้น่าจะ เสริมความแข็งแกร่งในเรื่องของขอบมามากยิ่งขึ้นด้วยนะไปดูในตัวของฟิล์มนิดนึงแล้วกันด้านในกล่องนะครับอันนี้ก็จะมาพร้อมกับ ตัวของพลาสติกแข็งนะครับผมมาแบบนี้ให้ก็จะเขียนว่าพร้อมกับเทคโนโลยี Radix Glass นะครับอันนี้ก็จะ Radix Glass เหมือนกันนะและเขาบอกว่ารุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็ฮิตสุดๆเลยนะครับผมในตัวของ Apple Premium Resale Store นะครับผมในหลากหลายประเทศเลยนะครับผมเพราะว่าเขาขายอยู่ในตัวของ Apple Store ในหลากหลายประเทศตรงนี้เขาบอกฮิตมากๆเลยแถมยังรองรับนะครับผมการกันกระแทกเนี่ยได้สูงถึง 1.5 เมตรด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขอบดำๆแบบนี้ช่วยปกป้องตรงขอบเครื่องเสริมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมนะมาที่ฟิล์มตัวถัดมานะครับผมอันนี้น่าจะเป็นฟิล์มที่ใครหลายๆคนอยากจะติดนะครับผมมันคือชื่อรุ่นว่า Supreme Privacy Glass หรือถ้าเป็นภาษาเข้าใจง่ายๆง่ายๆเลยก็คือฟิล์มกันเสือกนะครับผม ก็จะช่วยแบบปกป้องความเป็นส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมหน้ากล่องก็จะเป็นแบบ 2.75D เหมือนกับตัวของFull Glass เมื่อกี้เลยนะครับแต่น่าจะมีการเคลือบพวก สารนะครับผมกันคนมองเข้ามาจากด้านข้างนะครับนี่ ก็จะเป็นฟิล์มแบบนี้นะครับผมจะออกเป็นสีมืดๆหน่อยนะ สีมืดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขาใส่สารกันคนมองเห็นถ้าเราบิดไปด้านข้างปุ๊บจะไม่เห็นแล้วนะดูดิ หายไปแล้วนะครับตัวหนังสือหายไปแล้ว ตรงๆเห็น บิดไปไม่เห็นแล้วนะนี่ก็เป็นฟิล์มเสริมความเป็นส่วนตัวนะครับผม Supreme Privacy Glass นะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็จะผลิตด้วยเทคโนโลยี Redex เหมือนกันนะครับผม Redex Glass แล้วก็ใช้กาวที่ดีที่สุดจากโคเรียเหมือนกันเลยนะและก็ฟิล์มรุ่นสุดท้ายนะครับผมสำหรับ iPhone 13 อันนี้คิดว่าน่าจะเหมาะกับตี๋ ice สุดๆเลยเพราะว่านะครับเป็นฟิล์มที่ชื่อว่า Supreme Mesh Glass นะครับผม เป็นฟิล์มแบบ 2.75D เหมือนกับเพื่อนๆแหละแต่จะเสริมในเรื่องของ สารนะครับผมที่ช่วยให้เล่นเกมได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดมากยิ่งขึ้นนะครับผมหรือถ้าพูดเป็นภาษา ฟิล์มทั่วไปก็คือจะเป็นฟิล์มแบบฟิล์มด้านนะครับเขาบอกว่า Enhance Gaming Performance นะครับ ช่วยเสริมพลังในการเล่นเกมดูเซดูเซนี่ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สีของฟิล์มตรงกลางเนี่ยเขาจะมีความขุ่นเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะครับผม แต่รู้สึกว่าผิวสัมผัสมันไม่ได้เป็นแบบฟิล์มด้านขนาดนั้นนะครับผมที่มันจะสากๆเนี่ย อันนี้สากนิดๆดูเป็นฟิล์มด้านหน่อยๆนะแต่ก็ยังคงมีความลื่นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวของเอาไว้ใส่เซ็นเซอร์อะไรต่างๆนะครับเขาจะเว้นเป็นตัวของกระจกใสไว้ให้นะเนี่ยถ้ามองมุมเนี้ยจะเห็นว่ามันมีความต่างกันนะครับ และก็แน่นอนตัวนี้ก็ต้องผลิตด้วยเทคโนโลยีนะครับผมตัวของ Radix นะครับผม Radix Glass เหมือนกันนะครับอันนี้ชอบ อันนี้น่าจะเหมาะกับ ตี๋ ice นะ แล้วก็มาถึงว่าเอ๊ะแล้วเราจะเลือกติดฟิล์มแบบไหนล่ะที่เหมาะกับเรานะครับผมอย่างอันแรกเลยตัวของ Supreme Privacy Glass นะครับผมอันนี้น่าจะเหมาะกับใครหลาย ๆ คนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับผมอยากออกไปข้างนอก แล้วไม่อยากถูกคนมองโทรศัพท์อะไรต่างๆ เล่นโทรศัพท์บนรถไฟฟ้าอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับผมก็จะเสริมเรื่องของความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น โดยตัวของ Privacy ตัวนี้นะครับผมจาก Amazing Thing นะครับผมจะอยู่ที่ราคา 990 บาทนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมก็ยังรองรับการตกกระแทกได้ถึง 1.5 เมตรเหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้ลืมบอกไปเนาะมาในส่วนของ Supreme Full Glass นะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะได้หน้าจอที่มันดูใสๆ คลีนๆปกป้อง ตัวหน้าจอเนี่ยได้ครอบคลุมนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการกันกระแทกอะไรต่างๆ เสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมตัวนี้อยู่ที่ราคา 590 บาทนะครับ ส่วนตัวของ Supreme Pure Glass ตัวนี้นะครับผมก็จะใสๆคลีนๆนะครับผมไม่เห็นขอบไม่มีขอบดังมาบังนะครับผมอันนี้ก็เผื่อใครอยากจะได้แบบคลีนหนักขึ้นมาอีกนะครับผมก็ต้องมาติดเป็นตัวของ Supreme Pure Glass ตัวนี้นะครับผม ซึ่งราคาตัวนี้จะถูกที่สุดนะครับจะอยู่ที่ 390 บาทนะครับและตัวสุดท้ายอันนี้ตี๋ ice คิดว่าอยากจะติดมาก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 เลย แต่ที่ไปเอามาน่ะรู้สึกว่าตัวของ iPhone 13 เนี่ยจะขายดีจนของหมดเลยนะครับ ก็เลยได้เป็นตัวของ iPhone 13 Pro Max มานะครับ เดี๋ยวเอาไปติดของ iPhone 13 Pro Max แล้วกัน นั่นก็คือตัวของ Supreme Matte นะครับผมไว้สำหรับเล่นเกมใครเป็นสายเล่นเกมอาจจะต้องมาติดตรงนี้แหละ น่าจะช่วยให้ลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งราคาของตัว Supreme Matte ตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่ 1,000 กับอีก 90 บาทนะครับผมเนื่องด้วยเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อสายเกมนะครับผมก็อาจจะมีราคาที่แพงขึ้นกว่าเพื่อนๆอีกสักนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมตี๋ ice จะมาติดฟิล์มให้ดูว่าเฮ้ยจริงๆของ Amazing Thing ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปที่เขาเคลมมาว่าที่สามารถติดได้ง่ายติดได้ทุกคน และเขายังบอกอีกว่าสามารถติดให้เสร็จได้เพียง 1 นาที มันจะจริงขนาดไหน 1 นาทีจะติดเสร็จหรือเปล่านะครับผม ซึ่งฟิล์มที่ตี๋ ice เลือกจะมาติดกับตัวของ iPhone 13 สีแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้นะครับผมก็น่าจะเอามาเป็นของตัวนี่ Supreme Full Glass ละกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปติดฟิล์มเลยแล้วกันและนี่ก็คือฟิล์มที่เราจะเอามาติดนะครับผมตัวของ Supreme Full Glass นะครับนี่ไปติดกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาแข่งกับเวลาแข่งกับเวลาแข่งกับเวลา นี่ก็เจอกับตัวนี้นะครับผมปึ๊บตัวของแอลกอฮอล์นะครับผม แล้วก็เอาผ้าเช็ดไปหนึ่งปาด ให้มันแบบ รอยน้ำหายไปจริงๆก็จะมีแบบเดิมมาให้ด้วยนะ ก็คือตัวของนี่แต้มๆมานี้มาให้ด้วยแต่เขามีตัวนี้มาให้ นี่ ตัวของ Dust Remover นะครับผมนี่ ปั๊บ ลอกออกมาเราก็ทำการ คลีนหน้าจอไปหนึ่งที จงออกไปเจ้าฝุ่น นะเรียบร้อย
ทีเดียวเสร็จ
ทีเดียวเสร็จ ไม่ต้องมานั่งแต้มแต้มแต้มนะ แต่คือกลัวอย่างเดียวคือกลัวน้ำลายกระเด็นพูดเยอะแล้วก็เอากรอบนะครับที่เขาให้มา วางไว้แล้วก็ไปหยิบตัวฟิล์ม ตัวนี้ออกมา ดึงออกมาเลย ปั๊บ ไม่ต้องมีการเล็งใดทั้งสิ้น วาง ลูดตรงกลาง ปิ้ง เรียบร้อยโรงเรียนอาตี๋ เสร็จแล้ว เนียนกริป เรียบร้อย เนียนกริป ไม่ต้องเล็งอะไรให้ยุ่งยากนะครับ อันนี้ตอนติดฟิล์มเมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่รวมเวลาโม้นะดิก็ ไม่ถึง1 นาทีแบบ ไม่ต้องแบบเอ้าจุ๊บจุ๊บจุ๊บแป๊ะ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 ทับแป๊ะปุ๊บเสร็จแล้วล่ะไอ้จริงอ่ะแค่นั้นก็เสร็จแล้วใครไม่เคยติดฟิล์มมาก่อนแค่มีกรอบนั้นมาช่วยปุ๊บนะครับผมก็สามารถทำให้เราติดฟิล์มได้แบบเหมือนกับที่ร้านติดได้เลยสบายๆนะครับผมแถมยังมีตัวนั้นอ่ะอันนั้นชอบอันนั้นมากที่สุดเลยก็คือไอตัว Dust Remover ที่แปะปุ๊บ ดึงออกมาหายหมดเลยนะครับ ดีดีอันนี้ดีและนอกจากตัวของฟิล์ม iPhone 13 นะครับผมที่ทาง Amazing นะครับผมเขามีมานะในฝั่งของ iPad เขาก็มีตัวของฟิล์ม iPad มาเหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวของ Crystal Temper Glass นะครับผม for iPad อันนี้สำหรับตัวของ iPad Gen 9 นะครับถ้าใครแบบว่าซื้อ iPad ซื้อ iPhone แล้วนะอยากมี iPad หรือว่าใช้ iPad ไว้เรียนด้วยนะครับผมทาง Amazing Thing เขาก็มีตัวของ ฟิล์มของ iPad มาให้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นฟิล์มกระจกนิรภัยนะครับผมป้องกันครอบคลุมทั้งหน้าจอเลยนะครับผมเป็นกระจกแบบใสด้วยนะครับผมทำให้ภาพที่ออกมามีความคมชัดสีสันยังคงตรงอยู่เหมือนเดิม และที่สำคัญมีการใส่สาร ลดรอยนิ้วมือไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องของการใช้งานร่วมกับ iPad เนี่ยเขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ลื่นไหลไม่มีปัญหาถึงแม้ว่าจะเป็นติดการติดฟิล์มนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา 890 บาทใครที่ ซื้อ iPad มาก็แวะซื้อฟิล์มติด iPad ไปด้วยแล้วกันนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าไอ้ฟิล์มทั้งหมดทั้งมวลที่ตี๋ ice ได้มาลองติดมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยตรงนี้นะครับผมตี๋ ice สั่งมาจากบริษัทไมตรีจิต 888 นะครับซึ่งเขาเป็นบริษัทที่นำเข้าพวกของฟิล์มแบรนด์ดังๆนะครับผมรวมไปถึงเคสเนี่ยเคสแบรนด์ดังๆเหมือนกันนะครับที่พี่ตี๋โอเคยรีวิวไปในคลิป unbox ของตัว iPhone 13 Pro ตรงนั้นเนี่ยก็มาจากไมตรีจิต 888 นี้เหมือนกันนะครับซึ่งเขานะครับผมก็จะมีตัวช็อปใหญ่ๆเลย ก็คือเป็นช็อปของ Studio 7 นะครับผมของ iStudio ของ Banana IT King Power ของ B-Train นะครับผมของ Loft แล้วก็สยาม Discovery นะครับที่นี่ทางไมตรีจิตเขาก็ส่งพวกเคสพวกฟิล์มตรงนี้เนี่ยไปขายตามช็อปใหญ่ๆตรงนั้นเลย หรือจริงๆเขาก็จะมีตามช็อปร้านค้าย่อยๆ ปลีกอีก 300 สาขาทั่วประเทศนะครับผมก็ลองเข้าไปหาซื้อกันได้กับเคสพวกของ Amazing Thing ตรงนี้ได้เหมือนกันเลยนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับผมไม่อยากจะออกนอกบ้านไม่มีเวลาออกไปซื้อนอกบ้านสามารถสั่งออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับผมผ่านทาง Facebook Gadget by MTC 888 นะครับผมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อตัวของฟิล์ม Amazing Thing ที่จะเอามาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมและถ้าใครเข้าไปซื้อฟิล์มนะครับผมกับทางไมตรีจิต 888 ผ่านตัวของ แฟนเพจนะครับผมก็จะได้ส่วนลดนะครับผม 10% ทุกรุ่นที่เราไปซื้อเลยนะครับผมใครที่กำลังมองหาฟิล์มสำหรับ iPhone 13 อยู่เนี่ยก็ลองเข้าไปดูที่Gadget by MTC 888 ของไมตรีจิตนะครับในเรื่องของฝั่งหน้าจอเรื่องของความแข็งแกร่งอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องติดฟิล์มนะและในส่วนของฝั่งสเปคหน้าจอของ iPhone 13 นะครับผมก็แน่นอนใช้หน้าจอแบบ Super Retina XDR ที่เป็นแบบหน้าจอ OLED คมๆนะครับผมแถมหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วด้วยนะครับผมความละเอียดแบบ Full HD Plus นะครับแล้วก็จะมีความมีติ่งตรงนี้อยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับผมแต่เขาบอกว่าลดลงมาจากตัวของ iPhone 12 แล้วนะแต่ก็เดี๋ยวค่อยไปใช้ดูอีกทีนึงแล้วกันว่ามันมีความต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับในส่วนของความแรงนะครับผม iPhone 13 รอบนี้แน่นอนใช้ตัวของชิป A15 Bionic นะครับผมที่มีความแรงพืดป๊าดและเขาบอกว่าแรงกว่าในฝั่งของ Android อยู่พอสมควรเหมือนกันและตี๋ ice ก็ได้ไป test ในเรื่องของการเล่นเกมฝั่ง iPhone 13 Pro Max มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาลองกับตัวของ iPhone 13 ธรรมดาอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเล่นเกมจะแตกต่างกันมากน้อยกว่าตัวของรุ่นโปรขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวมา test กันลึกๆให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะและในฝั่งของกล้องด้วยนะครับตัวนี้มีการอัปเกรดดีไซน์กล้องมาเป็นแบบแนว ทะแยงลูกเต๋าหน้า 2 แบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นการวางแบบใหม่นะครับผมแล้วก็ใช้ตัวของเซ็นเซอร์ชิปด้วยนะครับผมและก็ใช้เป็นความละเอียด 12 ล้านเหมือนเดิมนะแต่จะเปลี่ยนในเรื่องของ เซ็นเซอร์ด้านในให้มีความใหญ่แล้วก็ฝังในเรื่องของเซ็นเซอร์ชิปการกันสั่นในตัวของเซ็นเซอร์มาให้ด้วยเพิ่มเติมในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวยังไง ลึกๆอีกทีเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันอีกแบบเจาะลึกๆในแต่ละเรื่องนะเรื่องเลยนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาและหลายๆคนน่าจะใส่ใจก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมเหมือนตัวนี้เนี่ยเลขสเปคจะอยู่ที่ 3,240 มิลลิแอมนะครับผมและเขาบอกว่าการใช้งานจะแตกต่างกับตัวของ iPhone 12 อยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมเดี๋ยวต้องลองทดสอบกันอีกทีนึงแล้วกันแหละว่าใช้งานจริงๆแล้วเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมมาแกะกล่องมาเทียบสีนะครับผมแล้วก็มาแนะนำเรื่องของฟิล์มแล้วก็มาลองติดฟิล์มให้ดูนะครับผมว่าอะไรเป็นยังไงกับของ iPhone 13 เนาะเผื่อใครกำลังตัดสินใจอยู่นะครับผมเลือกเป็นสีแดงด้วยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีการรีวิวลึกๆของตัว iPhone 13 ตัวนี้ออกมาให้ดูกันอีกเพียบๆแน่นอนนะครับผมและก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งเผื่อใครกำลังมองหาฟิล์มแล้วก็ไม่รู้จะเลือกฟิล์มอะไรนะครับผมก็ลองมาดูในตัวของทาง Amazing Thing ตัวนี้จากทางไมตรีจิต 888 นะครับผมสามารถไปซื้อได้ทางเพจตัวของ Gadget by MTC 888 ได้เหมือนกันนะครับผมย้ำกันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ